ประเทศไทยก็เชียร์ทหารไทยเป็นหลัก
เออ
อ้าว ทางการเมืองเนี่ยเจ๊งทุกพรรค
เออเจ๊งทุกพรรคเลยเหรอ
เจ๊งทุกพรรคเลยอ่ะเอาดูอ่ะเพื่อไทยเนี่ยเจ๊งอยู่แล้ว
เออ
โพลเนี่ยเหลือไม่ถึง 10% ในภาคอีสาน
เออ
พรรค ส้มที่ว่าคะแนนดีๆเนี่ยผมว่านะตอนนี้ก็คะแนนก็ drop ลงไปเยอะตั้งแต่มี wording มีทหารไว้ทำไมแล้วก็ศาสตร์วัดมาด่าทหารส้นตีนอะไรเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยลบอยู่แล้ว
เออ
อ้าวแล้วพรรคประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาตินี้ไม่ต้องห่วงหายไปเลยพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมไปเดินกระเพลกกระเพลกอยู่หน่อยหนึ่งก็ไม่ได้คะแนนอะไรมากใช่ไหม พรรคไอ้ภูมิใจไทยก็ไม่มีบทบาทอะไรไปร้องเพลงที่ไอ้สนามช้างอ่ะ
เออ
ก็แค่นั้นอ่ะการเมืองวันนี้เนี่ยเครดิตการเมืองเนี่ยต่ำหมดในสถานการณ์สู้รบแบบนี้นะ
อืม อืม
เครดิตอยู่ที่ทหารหมด
อืมค่ะแต่ว่าทหารยังไงก็ต้องอยู่ในบทบาททหารนะคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแปลกนะรอบนี้นะทหารเนี่ยไม่มีตัวเด่นนะเอาสังเกตดูนะ
เออ อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผบ.ทบ.จะมีบทบาทจะเป็นฮีโร่ เมื่อก่อนทหารเนี่ย แม่ทัพภาคสองกำลังจะเป็นฮีโร่หน่อยหนึ่งและตอนหลังเขาก็รักษาตัวเองนะเขาก็ไม่ออกสื่อแล้วก็ไม่ปรากฏในข่าวอะไรมากไปเยี่ยมชาวบ้านเขาก็ไม่ทำข่าวไปเยี่ยมลูกน้องในชายแดนเขาก็ไม่เป็นข่าวอะไรมากนะไม่เวอร์ไม่เป็นฮีโร่อะ ไม่มีละอ่ะสังเกตดูเผลอๆวันนี้เนี่ยคนยังไม่รู้จักผบ.ทบ.นะ ว่าชื่ออะไรนะ
เออใช่ใช่ใช่แต่ก็มีโฆษกกองทัพบกที่เด่นหน่อยใช่ไหม
ก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นหน้าที่ไง
เป็นหน้าที่เออ
แต่ว่าฮีโร่ที่เป็นผู้นำเนี่ยของกองทัพตัวแทนกองทัพที่มีบทบาทนำเนี่ยไม่มีรอบนี้ เป็นเรื่องภาพรวมๆว่าทหารกองทัพ
อืม อืมอืม
ทั้งสิ้นก็ดีนะผมว่าเป็นเรื่องขององค์กรให้เกียรติองค์กรไป
แต่ว่าทางกัมพูชานี่มาคนไทยรู้จักมาลีทุกคนเลย
ผมดังที่สุดในมาเล
<laughs> ที่สุดเลย <laughs> โต้งว่าไหม
ครับ
ประสบความสำเร็จที่สุดมาเลเนี่ย
เออ เออ
ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้จักได้นะครับถึงแม้จะเป็นทางที่ไม่ดีใช่ไหมครับพี่ตะครับ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>